บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ เช้านี้เห็นอะไรแดงๆแวบๆพาเพื่อนๆมาดูค่ะ แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรกำพร้าของป้าส้ม ต้นนี้ไม่ได้ดูแลอะไรเลย ปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้บำรุงอะไรเลยค่ะ คราวที่แล้วเห็นเขาแห้งเหลืองก็เลยมาแต่งกิ่งค่ะ แต่งให้เหลือแค่กิ่งเดียว ที่ยังเขียวๆอยู่ ปรากฏว่า ออกลูกให้ได้ชมเชย ออกลูกให้ได้เก็บกินค่ะ วันนี้คงได้เก็บกลับบ้าน ถ้าไม่เก็บก็ร่วงทิ้งแน่ๆ นี่ค่ะ ยังไม่สุกเต็มที่แต่ก็ต้องเก็บอะเนาะ มีดอกใหม่อีกดอกนึงค่ะ เดี๋ยวไปชมกัน นี่ค่ะ มีออกดอกมาใหม่หนึ่งดอก เดี๋ยวต้องหาปุ๋ยมาบำรุงบ้างล่ะ เอาปุ๋ยมาบำรุงซะหน่อยนะคะ เผื่อลูกนี้เขาจะ โตดีกว่าลูกแรก ค่อยๆทำไปทีละต้นเนาะ ตามแรงที่เรามี ตอนนี้ก็ ให้น้องโตตาม ธรรมชาติช่วยเหลือตัวเองไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปพาไปชมต้นของยายค่ะ ต้นของยายที่อยู่ใกล้ๆกัน งามเชียวแหละ ไปกันค่ะ นู่นต้นของยายอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวไปกัน นี่ค่ะแก้วมังกรของยาย เกิดอะไรขึ้นดอกเหลืองเลยอ่ะ เหมือนจะร่วง นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้เหมือนจะไม่รอด ไม่แน่ใจเนาะ เพราะส้มก็ไม่เคยปลูก คอยสังเกตกันไป อ๋อ เขาออกติดกัน เขาอาจจะเลือกที่จะสลัดทิ้งอันนึงหรือเปล่า อันนี้ป้าส้มไม่แน่ใจนะ ใครพอจะ รู้เรื่องแก้วมังกรแนะนำป้าส้มด้วยนะ นี่อีกดอกนึงก็เหลืองค่ะ ไม่แน่ใจ แต่ดอกบางดอกก็เขียวค่ะ อย่างเงี้ย ดอกนี้ก็เขียวสวยงามดี ดอกก็สวยด้วยเนาะ ติดดอกเยอะเลยแหละค่ะ ติดลูกแล้วก็มีเนี่ย อย่างอันเนี้ยดอกบานโรยไปแล้วก็กลายเป็นลูกนะคะ แก้วมังกรสวยงามเลย นี่อีกลูกหนึ่ง นู่นอีกลูกหนึ่ง ใช้ได้ค่ะ มีหลายลูก แต่ก็หลายดอกก็เหลืองเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร มาชมแก้วมังกรนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ